วันนี้เวลา16นาฬิกา30นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒมาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังวัดราชาบพิธสถิตมหาศีมารามเขตพระนครซึ่งเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเป็นวัดประจำรัชการโอกาสนี้ทรงวางผ่านพุ่มดอกไม้และทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบังเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพระกฐินประจำปี2563ในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากพนักงานสุภรัตทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาจสงใกล้สมเด็จพระอริยะวงศาขัตตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจากนั้นทรงพระสุรายทรงเจิมสังวานนพรัต ทรงเกี่ยวตะขอสังวรนพรัตที่พระปริศดาง,พร,พ,งรพระพุทธอังเคีรสพระประธานพระอุโบสถเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาสสุพมงคลสมัยสมโพธิ5 0ปีวัดราชบพิษสถิตมหาศีมาราม22มกราคม2563 โดยเป็นสร้อยสังวานทองคําประกอบด้วยรัตนชาติ9้าชนิดตามตำรานกพร,รัตรวม36ดอกมีอักษรพระประมพิไทยวปรสลักที่ข้อต่อดวงรัตนประจำสังวานแต่ละดวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวินิจัยแบบด้วยพระองค์เองและเป็นการถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นอ อันเป็นโบราณมงคลนกพรรัรน์ราชวราภร์เต็มสำรับอย่างเครื่องต้นของพระมหากษัตริย์ซึ่งประกอบด้วยสายสะพายดวงห้อยดาราและพระมหาสังวานแด่พระพุทธรูปสำคัญเป็นครั้งแรกอันเป็นพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นพุทธศาสนูประทัพกแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส ทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7กับพระราชสรีรังคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7และพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่9 จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสําหรับพระประธานที่วางอยู่บนหลังผ้าไตรพระราชฐานเจ้าพนักงานภูสามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์ผินพระพักสู่พระประธานทรงว่าณโมตัสะจบสามผลทรงกล่าวคําถวายภาพพระกฐินทรงวางผ้าไตรบนผ่านแว่นฟ้าที่เดิมทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปฏิ ปาติโมกแด่พระสงฆ์รูปที่สองเมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกระถินกรรมแล้วทรงจุดทุกเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฏฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินาวราลงกรวาดวาสโนพระราชอุปัฏฐยาจารย์แล้วทรงทอดพระไตรสิตรบนพระภูษาโยงที่อาจสงพระสงฆ์สิบรูปสดับประกรณ์เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปถวายเครื่องบริวารพระกฐถินแด่พระสงฆ์ผู้ครองพระพระกฐถินทรงหลัง ทักซิโนโทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นเวลา17นาฬิกา26นาทีสเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพพระกฐินประจำปีพุทธศักราช2563ณวัดพระเชษตุพลวิมลมังคลารามหรือวัดโพเขตพระนครซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชากาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ในการนี้ทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธเทวปฏิมากรพระประธานพระอุโบสถและทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกมหาราช ทั้งนี้ประเพณีการทอดกรถินมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลที่พุทธศาสนิกชนยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันมีทั้งพิธีหลวงและพิธีราชโดยมีกำหนดระยะเวลาถวายเพียงหนึ่งเดือนหลังจากวันออกพรรษา โดยในการถวายภาพพระกฐถินของพระมหากษัตริย์จัดเป็นพระราชพิธีที่สําคัญประจําปีเรียกว่าพระกฐถินหลวงซึ่งพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดําเนินไปถวายภาพพระกฐถินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ไปถวายภาพพระกฐถินแทนพระองค์ณพระอารามหลวงสําคัญปัจจุบันมีจํานวน16พระอารามคือในกรุงเทพมหานคร12พระอารามได้แก่วัด บวรนิเวศวิหารวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดราชบพิษสถิตมหาศีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศีมารามวัดราชาธิวาสวัดมกุฏกษัตริยารามวัดเทพสรินทราวาสวัดเบญจมบพิษดุสิตวนารามวัดราชโอรสารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสิตวัดอรุณราชวรารามและในต่างจังหวัดสี่พระอารามได้แก่ วัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดพระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐมวัดสุวรรณดารารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกส่วนพระกฐถินพระราชทานเป็นพระกฐถินที่พระมหากษัตริย์พระราชทานผ้าพระกฐถินและเครื่องบริวารพระกฐถินแก่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายยังพระอารามหลวงนอกเหนือจากพระอารามหลวง16พระอารามดังกล่าว